ก็หลังจากเชลซีปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวมิคายโล มูดริคมาจากชัคตาร์โดเนตด้วยค่าตัวโอ้โหมหาศาลมากๆ หลายคนก็คงจะสงสัยไม่น้อยนะครับว่านักเตะคนนี้เป็นใครมาจากไหน บวกกับฟอร์มปัจจุบันของเจ้าตัวนะแหมไม่ค่อยเปรี้ยงป้างกับเชลซีสักเท่าไหร่นะผู้คนก็แอบคิดว่านี่นะเป็นการย้อมแมวหรือเปล่า และทำไมเชลซีนะถึงยอมทุ่มขนาดนี้กับนักเตะวัยเพียงแค่ 22 ปี แล้ววันนี้เกาะติดเชลซีสตอรี่นะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของเขานั้นเป็นยังไงก่อนจะย้ายมาอยู่กับเชลซี มิคายโล มูดริคนะดาวรุ่งทีมชาติยูเครนวัย 22 ปี ย้ายจากชัคตาร์โดเนตมาอยู่กับเชลซีในเดือนมกราคมปี 2023 ด้วยสัญญายาวถึง 8 ปีครึ่ง มูดริคเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยทักษะและความรวดเร็ว โดยเขาสร้างชื่อที่เป็นหนึ่งในตัวรุกที่อันตรายที่สุดของยุโรปในจังหวะดวลเดี่ยว1ต่อ1 ปกติแล้วเขาลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย แต่ก็สามารถยืนปีกได้ทั้งสองฝั่ง และความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นของเขาคือการลากบอลจากทางฝั่งซ้ายก่อนตัดเข้าด้านในและปั่นด้วยเท้าขวา มูดริคนับเกิดในเมืองคาสโนกาของประเทศยูเครนซึ่งไม่ไกลจากเมืองเคียฟสักเท่าไหร่ ซึ่งตัวของเขาเองใช้เวลาในวัยเด็กเล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่ของเมทัลลิสคาเคียฟสโมสรในท้องถิ่น และในปี 2014 เขามีอายุครบ 13 ปีได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่า แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ก็จะถูกชัคตาร์โดเนตมองเห็นแววและย้ายไปร่วมทีมในอีก 2 ปีจากนั้น ต่อมานะพอเขาอายุครบ 17 ปีนะก็ได้โอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในการแข่งขันยูเครเนียนคัพเพื่อซึ่งเอาชนะโอลิมปิกโดเนตไป 3-2 ถัดมาคือการย้ายทีมแบบยืมตัวไปอยู่กับอาร์เซนอลเคียฟ โดยดาวรุ่งรายนี้ได้สัมผัสประสบการณ์การลงเล่นในเกมลีกเป็นครั้งแรก และในซีซั่น 2019-2020 เมื่อย้ายกลับมาอยู่กับชัคตาร์โดเนตช่วงแรกของมูดริคลงเล่นฟุตบอลแบบระดับพัฒนาการ แต่ก็มีส่วนร่วมลงสนามถึง 3 นัด และในฤดูกาลนั้นต้นสังกัดก็คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเจ้าตัวได้ย้ายไปเล่นให้กับเดซนาซินิกิฟในฤดูกาล 2020-2021 ด้วยสัญญายืมตัว และได้ลงเล่นเกมลีกไปถึง 10 นัด และแล้ววันของเขาเองก็มาถึงนะเมื่อโรเบโตเดเชบี้เนี่ยเขารับตำแหน่งกุนซือของชัคตาร์โดเนตในเดือนพฤษภาคมปี 2021 มูดริคทำประตูแรกในเกมที่เอาชนะมาริโอโปไป 5-0 ในเดือนตุลาคม และยังมีส่วนร่วมกับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มทุกนัดนับของฤดูกาลดังกล่าว รวมทั้งเกมกับเรอัลมาดริดแล้วก็อินเตอร์มิลานอีกด้วย มูดริคลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในการแข่งขันเกมลีกในยูเครน แต่ก็โชคร้ายเพราะรายการดังกล่าวนะแม่ถูกยกเลิกไปเพราะการเข้ามารุกรานของรัสเซียนะครับขณะเดียวกันตัวเขาเองสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 ของชัคตาร์โดเนตรวมถึงในปีถัดมาก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 2022 ของประเทศยูเครนอีกด้วยและในฤดูกาล 2022-2023 ก่อนจะย้ายมาเล่นให้กับเชลซี มูดริคได้ประเดิมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการยิง 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ช่วยต้นสังกัดบุกถล่มแอร์เบไลป์ซิกไป 4-1 นอกจากนี้เขายังทำประตูในเกมเหย้าและเกมเยือนที่เสมอกับเซลติก 1-1 และยังเป็นขาประจำในการยิงประตูในเกมลีกโดยซัดไปถึง 6 ลูกจากการลงสนาม 8 นัดหลังสุดซึ่งในช่วงเวลาโดยรวมของเขากับชัคตาถือว่ามูดริคน่ะสุดยอดมากๆนะครับยิงไปถึง 12 ลูกจากการลงสนาม 44 นัด โดยใน 3 ลูกนั้นเป็นการยิงในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องราวของมิคายโล มูดริคนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณทุกการติดตามเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ